โอ๊ย โอ๊ยแล้วไม่มีใครมาเก็บโต๊ะเลยเหรอเนี่ย น้องคะ เก็บโต๊ะหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะคะ นี่ท้องอยู่เหรอคะเนี่ย โอ๊ย
ค่ะ
งั้นไม่ต้องทำค่ะ เดี๋ยวพี่ทำเอง ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นี้เองค่ะ พี่ทำได้ โอ๊ยตายแล้ว ใครให้คนท้องเข้ามาทำแบบนี้เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
อุ๊ยไม่ต้องยกค่ะ อ่ะน้องๆ ทางนี้ค่ะ
ค่ะ
ช่วยยกไปหน่อยนะคะ ได้ค่ะ
เออ ขอบคุณนะคะที่ ช่วยฉันอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ว่าแต่คุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
เอาเป็นหมี่ขาวต้มยำแล้วกันค่ะ
มีข่าวต้มยำนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ ท้องอยู่ก็ยังมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ นับถือใจจริงๆ
น้องคะ คิดเงินด้วยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะที่คุณลูกค้าสั่งไว้ค่ะ ทั้งหมดเป็น100 บาทค่ะ
นี่ค่ะ
ฮะ เออ คุณลูกค้าคะอาหาร100 บาทเองนะคะ
ใช่ค่ะ อีก100ฉันให้เป็นทิปค่ะ
จริงเหรอคะขอบคุณมากๆนะคะคุณลูกค้า
แล้วก็นี่ฉันก็สั่งให้คุณนะคะ
จริงเหรอคะเนี่ย ขอบคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าขอบคุณนะคะ
เอาไว้กินตอนเย็นนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ขอบคุณนะคะ เฮ้ย น้ำลูกค้า
น้องคะ รับออเดอร์ด้วยค่ะ
เออ ได้ค่ะ โอ้ย
น้องๆเก็บตังค์ด้วยครับ
ได้ค่ะ โอ้ยทั้งหมด100 บาทค่ะ
นี่ครับค่าก๋วยเตี๋ยว ค่าก๋วยเตี๋ยว100อีก100พี่ติ๊บนะ
อุ้ยจริงเหรอคะเนี่ยขอบคุณนะคะ
ครับผม ท้องก็ยังมาทำงานอยู่นะขยันกันนะเราอะ
ขอบคุณนะคะ พอดีว่าเก็บเงินไปคลอดลูกนะคะ
อ๋อครับดีแล้วครับตั้งใจทำงานนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณ
ครับผม
ได้เงินอีกแล้ว
โอ๊ยหายไปไหนเนี่ย วางอยู่ตรงนี้นะ เออโทษนะคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
เห็นกระเป๋าเงินสีดำใบยาวไหมคะ
ไม่เห็นนะคะคุณ
แต่ฉันมั่นใจว่าฉันลืมไว้ที่นี่นะคะ เพราะว่า ตอนจะจ่ายเงินฉันสแกนจ่ายอะค่ะ ก็เลยลืมไว้
ฉันไม่เห็นนะคะคุณ คุณก็เห็นว่าฉันเป็นลมแล้วไปนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ๋อแต่ว่าฉันออกไปแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วฉันก็มั่นใจว่ามันอยู่ที่นี่อะ
ฉันไม่เห็นนะคะคุณ
โอ๊ยตายแล้ว หายไปได้ยังไงเนี่ย โอ๊ย หายไปไหนแล้วเนี่ย
กระเป๋าตังค์ใบนี้ของคุณใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ ใบนี้ของฉันเองค่ะ เจอที่ไหนเหรอคะ
ฉันก็เจอในกระเป๋าไอซ์ไงล่ะคะ
ฮะ
ฉันเปล่านะคะ ก๋วยเตี๋ยวได้แล้วค่ะ
อุ๊ยอุ๊ยคุณ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นอะไรค่ะ
อุ๊ย ระวังหน่อยนะคะ นี่คุณกำลังท้องอยู่อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะค่ะ โอ๊ย
นี่ค่ะกระเป๋าคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ นี่เธอ ทำไมถึงทำแบบนี้เนี่ยฮะ ฉันมากินร้านนี้ก็ตั้งหลายครั้งแล้วนะ มากี่ครั้ง ฉันก็ให้ทิปเธอตลอด ซื้อของให้อีกอะ แล้วมาทำกันแบบนี้เหรอ คุณคะ ถ้าเกิดคุณยังมีพนักงานแบบนี้อยู่อะ ร้านคุณจะเสียชื่อเสียงเอานะคะ แต่ตอนเนี้ย ฉันเสียความรู้สึกกับเธอมาก ไม่น่าทำกันแบบนี้เลยอะ
คุณลูกค้าคะฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าจริงๆนะคะฉันสัญญาว่าครั้งหน้าฉันจะดูแลพนักงานให้ดีกว่านี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นจริงๆค่ะต้องขอโทษจริงๆค่ะ
ค่ะ สงสารลูกในท้องจริงๆเลย
ไอซ์ เธออย่าคิดนะ ว่าฉันไม่รู้ ที่เธอใช้เรื่องท้องอ่ะมาเอาเปรียบน้ำอ่ะ ถ้าเธอทำงานไม่ไหว เธอก็หยุดงานแล้วไปลาคลอดซะ ไม่ใช่มาเอาเปรียบเพื่อนแบบนี้ และที่สำคัญยังมาเป็นหัวขโมยอีก ฉันน่ะคงต้องให้เธอลาออกมั้ง หรือไม่ก็ให้เธอพักงานไปคลอดซะ จนกว่าเธอจะปรับปรุงตัวได้ เธอถึงจะกลับมาทำงานที่นี่ได้
หนูขอโทษด้วยนะคะผู้จัดการ พอหนูท้องอ่ะ แล้วมีคนดูแลหนูอ่ะหนูก็หลงระเริง เลยทำนิสัยแย่ๆแบบนั้นไปค่ะ หนูสัญญาว่าหนูจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็เป็นคนที่ดี ทำให้ลูกเห็นว่า ลูกมีแม่ที่ดีขนาดนี้ค่ะหนูจะไม่ทำให้ลูกผิดหวังค่ะ
เอาเป็นว่าฉันเห็นว่าเธอกำลังท้องอยู่นะ ฉันก็เห็นใจนะ เธอปรับปรุงตัวเองให้ได้แล้วกัน
ขอโทษด้วยนะคะ
ไอ้ น้ำอ่ะเห็นใจไอ้นะแต่น้ำอ่ะมั่นใจว่าไอ้อ่ะเปลี่ยนได้ ต่อไปเนี้ยถ้าวันไหนที่ไอ้เหนื่อยมากเกินไปอ่ะไอ้บอกน้ำได้ตลอดเลยนะน้ำอ่ะจะเป็นคนช่วยไอ้ทำงานเอง เนาะ
ขอบคุณนะน้ำที่เข้าใจอ่ะขอโทษด้วยที่เห็นแก่ตัวน่ะ ฉันขอโทษนะน้ำ
ไม่เป็นไร เพื่อตัวเล็ก ปะงั้นเราไปทำงานกันต่อเถอะ
ไป
มีอะไรก็บอกฉันได้ตลอดเลยนะ
ได้จ้ะ
ค่อยๆค่อยๆ